ดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีกุมภ์ประจำเดือนมกราคมปี 2569 เดือนแห่งการเกิดโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆบนการเปลี่ยนแปลงคุณต้องกล้าคิดกล้าทำในสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นก่อเกิดมีเป็นจะนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จฟันธงครับ เมื่อเจาะลึกไปในการเรียนและการงานเนี่ยในห้วงเดือนมกราคมมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จจะสามารถที่เรียนได้ราบรื่นผ่านพ้นสำเร็จกิจดังเป้าหมายดังที่ปรารถนามุมการงานเป็นมุมที่คุณจะต้องไปอัปเกรดในองค์ความรู้ในเรื่องเทคโนโลยีในเรื่องราวต่างๆที่จะเป็นข้อต่อเชื่อมและจะเป็นผลต่อเนื่องถึงเรื่องต่อไปเรื่องการเงินคุณที่เกิดในราศีกุมเดือนมกราคมงานเยอะเงินแยะ ฟันธง ชาวราศีกุมจะมีโชคลาภแบบไม่คาดฝันแต่คุณต้องระวังอย่างหนึ่งว่าอย่าให้ใครหยิบยืมหรือระวังเงินทองหายเรื่องความรักจะเห็นได้ว่าชาวราศีกุมต้องดูงี้ครับในกรณีที่คุณเคยมีความรักคุณมีเกณฑ์การเลิกลาหย่าร้างและพลัดพรากและสูญเสียคนรักไปตั้งแต่ปี 2566 67 68 แต่ถ้าเกิดแล้วเดี๋ยวปี 2569 จะสมหวังในความรักใครที่มีครอบครัวแล้วเรื่องของคู่ครองเรื่องคนรักมีเกณฑ์ว่าธันวามกรามีเกณฑ์คู่ครองคนรักเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็ดูแลกันให้ดีก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาไม่ได้เป็นโรคร้ายนะครับเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะเป็นมงคลเสริมเกื้อกูลเทพประจำตัวของชาวราศีกุมคือพระราหูก็มีบริการของ ทางฟันธงเวิลด์จัดให้คำนวณดวงชะตาของคุณอยู่กับเทพพระราหูแล้วเป็นภาพประจำตัวของคุณเลย ให้เป็นมหามงคลประเด็นสำคัญเลยดูแล้วมันจะมีโอกาสที่ได้เงินโคตรก้อนใหญ่เลยซึ่งคุณต้องติดตามรับชมข้อมูลอย่างนี้ในฟันธงเวิลด์ไปอย่างต่อเนื่องนะ